สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ 360 องศา Real X นะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องจริงเรื่องแรกของเราในวันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขณะที่ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังนั่งรถชมเมือง แต่เขาก็ต้องสะดุดตากับภาพของชายคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือดอยู่ริมฟุตบาท เขาได้เข้าไปช่วยเหลือชายผู้นั้นนะครับ ท่ามกลางความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องจริงเรื่องนี้เราจะพาไปพบคำตอบ ของเรื่องราวนี้กันครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท. บ้านโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายอีกครั้งในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อมีคนพบชายคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ริมถนนโดยไม่รู้ว่าร่างนั้นจะเป็นหรือตาย ผู้พบเห็นตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็นำภาพถ่ายเหตุการณ์ที่พบเห็นขึ้นโพสต์บน Facebook แล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันไปเรื่อยๆ พร้อมกับการแสดงความคิดเห็นต่างๆกันไป
เอา เต็งดู คุณลุงหรือเปล่า
เขาเป็นไร
คุณลุงครับ
เดี๋ยวโทรเรียกรถพยาบาลก่อน
คุณลุงครับ เป็นไงบ้างครับลุง ไหวไหมครับ ลุงครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลุงครับ ลุงเป็นยังไงบ้างครับ ใครทำร้ายลุงเหรอครับ ลุงครับ ไหวไหมครับ วันนั้นคือ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังขี่รถเล่นอยู่กับแฟนเฉยๆไม่ได้ไปไหนนะครับคือขี่รถเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะครับก็เลยผ่านไป ก็เลยผมเป็นคนนั่งหลังแฟนเป็นคนขับวันนั้นเป็นคนขับมอไซค์ ก็เลยผ่านไปก็เลยบอกว่าเอาเตงก็เลยสะกิดแฟนตรงนั้นมีคนมีลุงแกนอนอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอทำไมมี เหมือนจะเป็นเลือดๆเลยเข้าไปดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ตัดสินใจ ตอนแรกก็กลัวๆอยู่นะครับยอมรับว่ากลัวๆอยู่บ้างแต่ว่านึกในใจขึ้นมาว่าถ้าเป็นพ่อเราจะเป็นยังไงพ่อเราจะทำยังไงก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูนะครับ ลุงไหวไหมครับ ลุงครับ เป็นไรครับ ตกใจนะครับกับแฟนก็ตกใจก็เลย ใช้สติตั้งสติว่าทำไงดีแฟนก็เลยว่างั้นโทรเรียก1669สิอะไรเงี้ยก็เลยผมก็เลยให้แฟนโทรเรียก1669ผมก็ ไปถามคุณลุงว่าลุงเป็นยังไงบ้างใครมาทำอะไรลุงใครทำร้ายลุงอะไรเงี้ยครับ ลุงก็ว่า ตอนนั้นนะครับตอนนั้นลุงว่า มีเด็กขี่รถแข่งกันมาแล้วลงมาทำร้ายว่าอย่างนี้ตอนนั้นคือลุงเขาตอบว่าอย่างนี้ แล้วผมก็เลยถามว่าลุงพอจำได้ไหมครับว่าลุงชื่ออะไร ก็เลยพยายามถามลุงลุงก็เลยชื่อลุงจ้อมเลือดเยอะมากนะครับก็คิดว่าเลือดน่าจะคั่งในสมองมีส่วนบ้างอาจจะเกือบจะเสียชีวิตแล้วก็ได้ตอนนั้นความคิดในใจตอนนั้นก็คือมันตกใจไงครับ
คนเจ็บเป็นคนเก็บของเก่าขายที่จะอาศัยนอนตรงบริเวณที่เกิดเหตุอยู่เป็นประจำ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อรักษาอาการได้ทัน จนสุดท้ายอาการบาดเจ็บที่เห็นก็ดีขึ้นมามาก ผู้บาดเจ็บเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น ตอนนี้ก็มีแค่รอยบาดแผลจากการเย็บและผ่าตัดเท่านั้น ส่วนพลเมืองดีที่ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็ยังมาคอยเยี่ยมมาดูแลอาการอยู่เป็นประจำ
หมดสติอะครับ แล้วก็ศีรษะที่มีก็คือมีเลือดออกที่ศีรษะ แล้วก็แขนก็คือมีแผลด้วย ก็มีเลือดออกในสมองครับ แต่ก็คือว่าไม่เยอะมาก คือไม่ถึงกับต้องผ่าตัด เอาเลือดออกอะไรไม่ต้องครับ แต่ว่าตรงกระดูกที่หักก็คือต้องทำการรักษาครับ โดยการผ่าตัดครับผมดีขึ้นมากตั้งแต่วันแรกครับ เพราะตอนแรกก็คือว่ามีการชักด้วยจากที่ว่ามีเลือดออกในสมองครับ ตอนนี้คือให้ยากันชักแล้วก็สังเกตอาการก็คือรู้เรื่องมากขึ้นครับ สามารถพูดคุยได้ตอนนี้ก็คือดูแต่เรื่องของในสมองครับว่ามีชักอะไรหรือเปล่า ตอนนี้คือให้ยากันชักอยู่ครับ ก็ถือว่าอาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ น่าจะหายดี
ตอนนี้ก็มีแต่ผู้บาดเจ็บเท่านั้นแล้วล่ะครับที่เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเป็นอย่างไร
เก็บของเก่าขาย เก็บพวกขวดน้ำพวกขวดอะไรขายเนี่ย ส่วนมากผมจะมาเก็บในนี้แหละ ในโรงพยาบาลศูนย์นี่แหละ แต่ไม่ได้เก็บเข้าไปข้างใน ปกติเนี่ย ผมจะไปนอนตรงนั้น บ่อยๆ แล้วช่วงประมาณ ทุ่มหรือว่า2 ทุ่มเนี่ย มันจะมีน้องอยู่คนนึง จะมาปลุก ให้นั่งกินเหล้าเป็นเพื่อน หรือไม่บางทีก็เที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็จะมาปลุก ให้นั่งกินเหล้าเป็นเพื่อน แต่วันนั้นเขากลับเร็วหน่อย ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกัน ก็นั่งเล่นอยู่คนเดียว ก็ซื้อเบียร์มานั่งกินคนขวดหนึ่ง กินเสร็จก็นั่งมองเพราะเขาขับรถ ยกล้อกันเล่นกันอยู่ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครล่ะ เห็น น้องเขาบอกว่าที่ที่เขาเห็นนะ แต่ผมไม่เห็นกับตาเองหรอกเขาบอกว่าคนแรกเข้ามาต่อยก่อน คนที่สองใช้แป๊บตีแล้วแขนก็หัก คนที่สามก็ใช้ไม้ตี ที่น้องเขาเห็นนะที่เขาจอดรถตรง ใต้ต้นขามเทศอ่ะ เขาพูด แบบให้ฟังแบบ ย่อยๆอ่ะ เพราะว่าเขามองแล้วเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็กลับ เขาก็ไปอะไรเรื่องเนี้ย
แล้วตอนเขามาตีพี่ไม่
ไม่ได้มองอะไรเลย เพราะชอบนั่งก้มหน้า ตอนนี้ก็มีแค่เจ็บแขน
อย่างอื่น
แล้วก็ปวดหัวนิดๆหน่อยๆ ครับ ตอนนี้มีแค่สองอย่าง ก็คือแขนที่หักนี่แหละ กับปวดหัวนิดๆหน่อยๆ
จากการเผยแพร่เหตุการณ์ดังกล่าวผ่านทาง Facebook ก็มีกระแสตอบรับจากผู้ใจบุญที่ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าต่างๆอย่างไม่ขาดสายเพื่อหวังที่จะให้ผู้บาดเจ็บกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติโดยเร็ววัน
ไม่รู้ว่าจะช่วยลุงยังไง เพราะว่าสภาพลุงตอนนั้นก็คือ นอนแล้วแล้วก็เลือดเยอะมาก ที่เป็นอย่างเงี้ยในสังคมมันมีเยอะ แล้วเขาก็ชอบกินเหล้าแล้วเขาก็เมาแล้วก็ตีกันเป็นปกติ ก็นึกว่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าไม่เคยเห็นรุนแรงขนาดนี้ คืออย่างมากก็เห็นคืออาจจะทะเลาะกันตีกันหน้าเป็นแผลหัวแตกธรรมดา แต่อันนี้คิดว่าน่าจะหนัก แล้วคือตอนแรกไม่รู้ว่าแกตายหรือยัง แกนอนแน่นิ่งเลย ตัดสินใจแชร์คืออยากประจานอยากบอกให้สังคมรู้ว่ามันเลวร้ายมาก มันคือเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้น
ดีใจนะครับดีใจแทนคุณลุงเพราะทุกวันเขาก็จะติดต่อมาทาง Facebook บ้างโทรมาหาบ้างเรื่อง จะช่วยเหลือลุงยังไงผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่า คุณอยู่ขอนแก่นคุณก็นำไปให้ที่ โรงพยาบาลเลยก็ได้ครับนำไปด้วยตัวเองเลยก็ได้เพื่อจะได้ไปเยี่ยมลุงด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนอยู่ต่างจังหวัดก็โอนเข้าบัญชีผมก็ได้ ผมก็ยินดีจะ นำมาให้ลุงเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดครับ เมื่อพี่สาวของผู้บาดเจ็บเห็นข่าวนี้ทาง Facebook ก็รู้ว่าคนเจ็บคือน้องชายที่ไม่ได้เจอตัวกันมานานหลายปีแล้ว
มันก็เป็นการมีน้ำใจของคนไทยอ่ะ พี่ก็เลยชื่นชมคนที่บริจาคแล้วก็คนที่ให้กำลังใจ ส่ง Facebook มาให้กำลังใจคุณลุงว่าให้คุณลุงสู้ๆนะคุณลุง ต้องทำใจให้สบายอะไรอย่างเงี้ยจะได้หายเร็วๆอย่างเงี้ยพี่รู้สึกดีใจแทนคุณลุงด้วย ฝากขอบคุณมากๆ <laughs> ที่มาช่วยเหลือน้องถ้าสมมุติว่าไม่ได้แมนเนี่ยแล้วก็แมนไม่ได้ส่ง Facebook ถึง ทุกๆคนคนทั่วๆไปเนี่ยพี่คงไม่เจอน้อง คือเราก็พยายามตามหาอยู่แต่ก็ไม่เจอถ้าไม่มี Facebook ไม่มีพวกนี้ก็คงไม่ได้เนาะในความคิดของพี่มันก็มีความโชคดีแล้วก็ความโชคร้ายร่วมด้วยเนาะความโชคดีคือเราได้เจอน้องความโชคร้ายน้องเราโดนทำร้าย แต่สองอย่างก็ <laughs> balance กันอยู่หรอก
ดีใจอยู่ครับก็ญาติไม่ได้เจอกันมาก็นาน ครับก็ดีใจที่ว่าได้เจอกันอีกครั้ง สังคมทุกวันนี้มันก็ คนใจร้ายมันเยอะนะครับ คนใจร้ายมันเยอะผมก็ไม่ฝากนะแม่ก็อยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับเห็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่เราทำได้พอทำได้ ก็ช่วยกันเถอะครับเพราะสังคมมันก็เริ่มต้นที่ตัวเราทั้งนั้นแหละครับถ้าเราไม่ทำก่อนแล้วใครจะทำจะมาบอกให้ใครทำมันก็ไม่ได้แหละครับต้องเริ่มที่ตัวเอง
ผ่านมา1 สัปดาห์เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายได้ จากการสืบสวนสอบสวนในสถานที่เกิดเหตุและคนที่อยู่ในละแวกนั้นในเวลาดังกล่าวทำให้รู้ว่าคนร้ายกลับเป็นเพื่อนสนิทที่พูดคุยกับคนเจ็บอยู่ทุกวันนั่นเอง
จนกระทั่งเมื่อคืนตำรวจก็ไปเจอตัวก็เลย ในจ้อมเองเนี่ยเป็นคนไม่ได้มีพฤติกรรมในทางโมโหร้ายดุร้ายอะไรก็เป็นคนข้างเรียบๆง่ายๆแต่ก็มีเมาอยู่ส่วนในเลิศเนี่ยถ้าเมาแล้วจะมีเรื่อง จากการสอบถามคนแถวนั้นทราบว่าคู่นี้ไปด้วยกันตลอดแล้วเวลาดื่มเหล้าด้วยกันเวลาเมาก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆครั้งอยู่เหมือนกัน รวมทั้งในคืนนั้นเหมือนกันตาเลิศเองก็เดินข้ามถนนไปหยิบเอาไม้แถวๆนั้นไม้หน้าสามซึ่งมันเป็นคล้ายๆขยะพลัดเพลิดอยู่แถวนั้นนะครับเดินข้ามถนนมาแล้วก็ตีเฉย ตีเสร็จก็เดินออกจากที่เกิดเหตุไป สอบถามว่าแล้วไปไหนมาแกบอกแกก็อยู่แถวๆนั้นน่ะ โดยไม่ได้ยินข่าวสารไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะบาดเจ็บขนาดนั้นตรงนี้ก็เป็นสมมติฐานแต่แรกนะเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเพราะว่าพฤติกรรมของเด็กแว้นหรือที่เราเรียกว่าเด็กแว้นเนี่ย ไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดลักษณะนี้เพราะไม่ได้มีข้อขัดแย้งกัน
สุดท้ายคดีนี้ได้คลี่คลายลงแต่เหนือสิ่งอื่นใดจากเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้เรารู้ว่าสังคมยังมีมุมดีๆซ่อนอยู่เสมอนะครับต้องขอชื่นชมน้ำใจผู้ใจบุญทาง Facebook และที่สำคัญคือพลเมืองดีคู่นี้ที่ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บโดยไม่เพิกเฉยเพราะถ้าวันนั้นพวกเขาขับรถผ่านไป ก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน
นับว่าเป็นโชคดีนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้ซึ่งก็เป็นคนใกล้ตัวกับคนเจ็บนั่นเอง เรื่องราวนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆคนนะครับและทำให้เราได้รู้ว่าในสังคมที่เราอาศัยอยู่นั้นยังมีพลเมืองดีให้เห็นอยู่เสมอครับ